เคยสงสัยกันไหมครับว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีรากเหง้ามาจากอะไรกันแน่ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนครับ แล้วก็ยังส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้เลย ในตอนนี้เราจะพาไปย้อนรอยกันครับ ตั้งแต่ความขัดแย้งในประวัติศาสตร์ที่มันดุเดือดมากๆ แล้วก็จะเชื่อมโยงมาถึงข้อพิพาทที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่า ความเป็นคู่แข่งของสองชาตินี้ มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับ ในศตวรรษที่ สิบหก เป็นความขัดแย้งที่มีรากฐานมาจากเรื่องของศักดิ์ศรี การทรยศ แล้วก็ภารกิจการล้างแค้นของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง คือในเวลานั้นนะครับ หลังจากที่เราเสียกรุงให้พม่า อาณาจักรอยุธยาก็อ่อนแอลงมาก ซึ่งกษัตริย์กัมพูชาในตอนนั้นคือพญาละแวก ก็มองเห็นว่านี่แหละคือโอกาสสำคัญ ก็เลยส่งกองทัพเข้ามารุกรานปล้นสะดมหัวเมืองชายแดนฝั่งตะวันออกของสยามอยู่บ่อยครั้งเลยครับ สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว พระราชดำรัสที่โด่งดังมาก ๆ ที่ว่าศัตรูข้างหน้าคือพม่าศัตรูข้างหลังคือเขมร นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนสถานการณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรต้องเจอได้ชัดเจนที่สุดเลย คือมันเป็นสภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก พระองค์ทรงรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง โดยกัมพูชา ในขณะที่กำลังสู้ศึกหนักกับพม่าอยู่ และแล้วในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หลังจากที่ทรงมีชัยในศึกยุทธหัตถีกับพม่าได้แล้ว สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงนำทัพขนาดมหึมา มุ่งตรงไปที่กรุงละแวก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาเลย โดยความมุ่งมั่นว่าจะต้องกำจัดภัยคุกคามจากข้างหลังนี้ให้มันสิ้นซากไปสักที แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนี่สิครับ มันกลับกลายเป็นเหมือนปริศนาทางประวัติศาสตร์ไปเลย เพราะว่ามันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชะตากรรมของกษัตริย์กัมพูชา ที่ต่างกันสุดขั้วอยู่ถึง สอง เวอร์ชันด้วยกัน คือถ้าเราดูจากฝั่งพงศาวดารไทยเนี่ย จะเล่าเรื่องราวการล้างแค้นไว้แบบดุเดือดมาก บอกว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงจับตัวพญาละแวกได้ แล้วก็ทำพิธีที่เรียกว่าปฐมกรรมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่น ๆ รวมถึงเอกสารฝั่งกัมพูชาเนี่ย ก็จะชี้ไปอีกทางหนึ่งเลยครับว่า จริง ๆ แล้วพญาละแวกน่าจะทรงหลบหนีออกจากเมืองไปได้ แต่ไม่ว่าชะตากรรมที่แท้จริงของพญาละแวกจะเป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆเลย ก็คือกรุงละแวกแตกพ่าย แล้วกัมพูชาก็ตกเป็นประเทศราชของอยุธยา ซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันไม่เพียงแต่ทำให้ชายแดนฝั่งตะวันออกของเรามั่นคงขึ้นนะครับ แต่มันยังเป็นเหมือนจุดสิ้นสุดของยุคสงครามที่สู้กันด้วยเรื่องศักดิ์ศรีและเกียรติยศส่วนตัวด้วย เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาวาร์ปกันเลย ข้ามเวลามาอีก สามร้อย ปีข้างหน้า ซึ่งความขัดแย้งมันเปลี่ยนรูปแบบไปโดยสิ้นเชิงเลย จากที่เคยรบกันระหว่างกษัตริย์ กลายมาเป็นข้อพิพาทกันบนแผ่นกระดาษแทน นั่นก็คือเรื่องของแผนที่กับสนธิสัญญาในยุคอาณานิคม คือข้อพิพาทในยุคใหม่เนี่ย มันเริ่มมาจากสนธิสัญญาฉบับหนึ่งในปี สองสี่สี่เจ็ด ระหว่างสยามกับฝรั่งเศสครับ ซึ่งในสนธิสัญญานี้ตกลงกันว่าจะใช้แนวที่เรียกว่าสันปันน้ำ ซึ่งเป็นแนวธรรมชาตินี่แหละ เป็นเส้นเขตแดนอย่างเป็นทางการ แต่ปัญหาคือตรงนี้แหละครับ แม้ว่าในสนธิสัญญาจะยึดหลักสันปันน้ำเป็นหลัก แต่แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำออกมา ดันไปขีดเส้นเบี่ยงจากแนวสันปันน้ำทำให้ปราสาทพระวิหารไปตกอยู่ในฝั่งกัมพูชาซะอย่างนั้น แล้วในตอนนั้นเนี่ยฝ่ายสยามก็ไม่ได้ประท้วงแผนที่ฉบับนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งการมองข้ามเล็กๆ น้อยๆ ในวันนั้นนะครับ มันส่งผลกระทบทางกฎหมายแบบมหาศาลเลยในอีกครึ่งศตวรรษต่อมา จากแผนที่แผ่นเดียวนั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นมหากาพย์ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาเป็นร้อยปีเลย คือเริ่มจากสนธิสัญญาปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ลากยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทเป็นของกัมพูชา โดยอ้างเรื่องที่เรายอมรับแผนที่ของฝรั่งเศส เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็บานปลายจะมีการปะทะกันด้วยอาวุธ แล้วก็มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศาลโลกต้องมาตีความคำตัดสินเดิมเพิ่มเติมอีก ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากแผนที่เพียงแผ่นเดียวจริง ๆ มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างครับ พอความตึงเครียดเรื่องชายแดนบนบก เริ่มจะคลี่คลายลง มันก็เหมือนจะมีสนามรบแห่งใหม่ขึ้นมาแทนครับ คราวนี้เปลี่ยนจากปราสาทโบราณบนยอดเขา ไปเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่ามากๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล ตัวเลขนี้คือขนาดของพื้นที่ที่เราเรียกว่า พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนหรือ โอ ซี เอ ครับ เป็นพื้นที่ในอ่าวไทยที่เชื่อกันว่ามีทรัพยากรเยอะมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองชาติต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์กันอยู่ เพื่อจะแก้ปัญหานี้นะครับ ทั้งสองประเทศก็เคยลงนามในบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เอาไว้ ซึ่งหลักการของมันก็คือ ให้เจรจาเรื่องการปักปันเขตแดนทางทะเล ไปพร้อมๆ กับการแบ่งปันผลประโยชน์จากทรัพยากร พูดง่ายๆ คือต้องแก้สองปัญหานี้ไปพร้อมกัน แต่การเจรจามันก็ซับซ้อนมาก แล้วก็หยุดชะงักมานานหลายปีแล้วครับ ตารางนี้สรุปภาพทั้งหมดได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือเราจะเห็นวิวัฒนาการแก่นแท้ของความเป็นคู่แข่งตลอด สี่ร้อย ปีเลย จากสมัยก่อนที่สู้กันเพื่อศักดิ์ศรีและอำนาจ โดยใช้อาวุธเป็นดาบและกองทัพ ก็เปลี่ยนมาเป็นการต่อสู้เพื่อทรัพยากรและผลประโยชน์ โดยใช้แผนที่และข้อกฎหมายระหว่างประเทศเป็นอาวุธสำคัญแทน สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ เมื่อสนามรบมันเปลี่ยนจากเรื่องของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปสู่เรื่องของทรัพยากรมหาศาลใต้ทะเลแล้วเนี่ย อดีตที่เคยบาดหมางกันจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพื่อมองไปข้างหน้าถึงอนาคตที่ต้องแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันได้หรือเปล่า เพราะประวัติศาสตร์ที่มันยาวนานและซับซ้อนนี้แหละครับ ที่ยังคงเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ของสองเพื่อนบ้านต่อไป โดยมีผลประโยชน์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เป็นเดิมพัน